โอ้
ครับผมเกียรติอุบลพรอุบลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ขอนแก่นครับ
ก็อยู่ที่ขอนแก่นเลยอยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมกันอยู่แล้วตอนนี้
ก็เยอะครับ
พวก
ก็เพื่อนกับพวกเพื่อนเพื่อนที่น้องๆอยู่ค่ายครับ
ก็ยังอยู่ที่นู่นกันอยู่หลายคนใช่ไหมก็ช่วยกัน
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
24 25ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
55ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับกระดูกเหล็ก
ครับผม
เคยต่อยกันมา3ไฟแล้ว
สามไปแล้ว
อันนี้ไฟที่
ครับผม
4แล้วเป็นไงทั้ง3ไฟ
ก็ สูสีมันมากครับ
ก็ชนะเข้ามา2ครั้งแพ้เขาครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนนั้นที่ต่อยกันนี่ต่อยกันเวทประมาณเท่าไหร่
ก็ล่าสุดก็112ครับ
112เลยล่าสุดที่เพิ่งชนะกันมาเนี่ยนะ
ครับผม
วันนั้นต่อยกันที่
ที่ ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินนะแล้วเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่าของเรามวยสไตล์
ฝีมือ
แล้ววันนี้มาเจอไฟที่4 เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ครับผม ก็ไปเรื่อยครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เรานะคือไปเรื่อยๆก่อน
ครับ ครับ
ของเราเน้นหนักแข้งซ้ายใช่ไหมแล้ววันนั้นต่อย112วันนี้111
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าเกิดวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักนี่เป็นไงคิดว่าวันนี้มาเป็นไงบ้าง
ก็ ปกติครับก็ไม่มีปัญหา
มาเกินหรือมาขาดคิดว่า
น่าจะเกินอยู่ปอนด์กว่า
ก็คือเหมือนวิ่งเอาตอนเช้าคือยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็70-80%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็คือพร้อมชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
เรียกว่าวันนี้ไม่มีพลาดแน่นอน
ไม่มี
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณ3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณเท่าไหร่ละ
ประมาณ50-60 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมมาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
เอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับโอเค
กระดูกเหล็ก อ.อัจฉริยะครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชรัตน์ครับ
ก็ที่เดิม
ครับ
แล้วไฟนี้มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวก ปานเพชร รุ่งกิจ คมบัตรครับ
ก็คือเพื่อพี่เพื่อนน้องในค่ายที่อยู่ด้วยกันนะเนาะที่ก็ช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ 23ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ประมาณ51นิดๆครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอแก่นอุบลเคยต่อยกันไหม
ครับ เคยต่อยครับ
กี่ครั้งแล้ว
3ครับ
3 ครั้งทั้ง3 ครั้งนี่ผลเป็นไง
ชนะ1แพ้2ครับ
อ๋อเราชนะ1 ครั้งแพ้เขา2 ครั้ง
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอไฟที่ 4แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอเขาวันนี้
ครับ ก็บังแข้งซ้ายครับ
เก็บอาวุธเขาให้อยู่แล้วก็ไปตามสไตล์เรานะคือพยายามขี้ไปอยู่ว่างั้นเถอะ และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
แก่นอุบลเนี่ยครับ
อ๋อต่อยเขาเลยแล้ววันนั้นก็เป็นไงแพ้เขา
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเขา
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
112ครับ
112วันนี้มาต่อย111ถ้าเกิดเช้าเขาชั่งหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะไม่ขาดครับ
ก็คือมาพอดีพอดีเลยสบายๆเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะคืน
ครับ
นะพร้อมมาล้างตาเขาโดยตรงเลย
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณโลครับ
ลงได้เราต่อยมวยไทยมาตอนนี้ทั้งหมดประมาณ
200 กว่า
200บวกแล้วเราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวใต้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมมาล้างตาเลยพร้อมมาเอาคืนด้วยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ